โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สามร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ ราคาถูกเลยนะครับ ผมไม่ได้ขายถูกมานานแล้วนะ ก็เริ่มที่พลังนะครับ พลัง หกแสนสอง หมื่น เลเวล เจ็ดสิบ อันดับลานประลอง หกร้อยหกสิบแปด ครับผม อันดับพลัง หกร้อยสิบเจ็ด ผ่านด่าน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวละครสุดแกร่ง เจ็ดร้อยเก้า กิลอันดับที่ ห้า ครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงทอมมาสเตอร์ เด็ก เยริวกันซุป พุลิพุลิซันเนอร์ครับผม ของดองนะครับ ของดองก็ไม่ได้ดองอะไรนะ อ่ะ โอเค ไปดูของตัวละครนะครับ เริ่มที่หน้ากากหวานครับ เป็นจี้สามดาวนะ ตาเฉพาะหนึ่งดาวครับผม ก็ใส่เป็น เอช พี โจมตีไปละกัน อืม
おう、
มีอย่างอื่นใส่ให้หน้ากากหวานนะ
あなたの意見が。我々の船に。
หน้ากากหวานใส่ป้องกันไปอ่ะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
บีสคิงออกบีสคิงออก
僕は正義の味方だ。
ไม่เอาเซตขายขำนะครับ อ่ะ
俺は俺なり。
何それ、くだらないな。
おう、
มีตัวไหนที่น่าเปลี่ยนของไหม
あなたの意見が聞きたいな。
แล้วชายใส่ป้องกันไปดีไหมอ่ะ อ่ะ ใส่ไปแล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นของทองนะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
บีสคิงโจมตีไปเลย เราจะเอาไปไล่ตีนะครับ บีสคิงนะ โอเค
俺 は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แทงท็อปนะครับผมไอเทมเฉพาะ เอ้ย ไอเทมเฉพาะอะไรล่ะ ก็เป็นเซต เอช พี ไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาว
何それ、くだらないな。
เด็กไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาวครับผม ก็เป็นเซตความเร็วแล้วก็ เอช พี
おう、
ต่อไปเป็นบอลทองครับ ก็เป็น
必勝よ。
ความเร็วแล้วกันกับโจมตี เอช พี ไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะไม่ได้อัพ ดาร์คชายก็ตาเฉพาะหนึ่งดาวครับผม
あなたの意見が聞きたいな。
ใส่ เอช พี ไป เกริวกันซุปนะครับ
我々の船に
ก็ใส่เป็น เอชพีไปนะครับผม
随分舐めた真似をしてくれたな。
ไอเทมเฉพาะก็ไม่ได้อัพ ตาเฉพาะไม่ได้อัพ ต่อไปก็เป็นบีสคิงนะครับไอเทมเฉพาะหนึ่งดาวตาเฉพาะหนึ่งดาวอ่ะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ ตัวละครหลักๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยครับ ว่าจะไปศึกดวลนะ แต่ศึกดวลแบบ ทำอะไรนะ กำลังแบบทำทีมอยู่นะ โอเค หืม หกแสนหกเหรอ ขอดูก่อนมีพลังใกล้เคียงเรากว่านี้ไหม เอ้ย เอาต่ำกว่าก่อนเลย ห้าแสนหกเนี่ย ลองดูนะครับ ลองดู อ่ะ กดเล่นเองไปครับ ลวกแขนอลหม่าน stun บีสคิงไปได้นะ
アトミックザム。
อะตอมิกของเขาปาดมานะครับ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับอือหือ
形状記憶玉金。
บอลทองเรา ulti ไปบ้างครับนี่ เด็กตีธรรมดามาครับผมหน้ากากหวาน ulti ใส่เด็กเด็กไม่น่ารอดครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
จรวดอร่อยมาครับสำหรับดาร์คชาย
見ている。
หน้ากากหวานตีธรรมดามา เกลิวเราก็ตีธรรมดาไปครับ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับนี่เพิ่มเกาะให้ทีมก่อนเดี๋ยวโดนปาดตายไปนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
จรวดอร่อยครับดาร์คชาย
見ている。
ตูม ติดรับ damage ไปเข้าสู่รอบที่สองแล้วรัวแขนอลมานครับสำหรับเด็กของเรา ยัง stun บีสคิงไปได้เหมือนเดิมครับผมอะตอมิกปาดมาต่อ มีตัวตายไหมอ่ะก็ยังไม่มีตัวตายนะแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับ หายไปแล้วสำหรับบอลทองหน้ากากหวาน ulti ใส่อะตอมครับอะตอมบิกตายหรือเปล่าตายเป็นที่ร้อยครับสำหรับอะตอมิกจรวดอร่อยมาครับดาร์คชายตอนนี้
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ตุ้มดูเลือดของเรานี่เหลือเลือดแค่ไม่เยอะเลยนะ อ่ะตีธรรมดาไปครับผม ไม่ย่อท้อแล้วสำหรับดาร์คชาย ต่อยไปครับ รอบที่สามแล้วนะรัวแขนอลหม่านไปต่อครับผม ยัง stun ได้เหมือนเดิมครับสามรอบแล้วนะ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงเพิ่มเกาะให้ทีมครับแต่ว่าบีสคิงโดน stun ไปนะ หน้ากากหวานตีธรรมดาอ่ะต่างคนต่างตีธรรมดานะครับ อืมดวงต่อยไปตอนนี้เหลือแค่หน้ากากหวานตัวเดียวเท่านั้น รอบที่สี่หน้ากากหวาน ulti ใส่หน้ากากหวานก็เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่ะ โอเคพลังเยอะกว่าจะไหวปะเนี่ย <laughs> รู้จักเมื่อกี้มันยากเลยนะยังยากเลยอ่ะ อ่ะเนี่ยหกแสนหกอ่ะลองดูลองดู นี่แต่ถ้าเด็ก stun ได้นะรัวแขนอลหม่านไปก่อนเลยครับเด็กเด็ก stun อะตอมไปได้ที stun ไม่ได้แต่ติดบทขยี้ไปสามตัว
形状記憶玉金。
บอลทอง ulti ไปครับ หน้ากากหวาน ulti ใส่วัคซีนแมนวัคซีนแมนก็ตายไปแล้ว
ゴーストタウンの化け物。
สาหร่าย ulti มาครับนี่แต่ไม่มี
いい響きじゃんか。
วัคซีนแมนก็ดีนะครับผมเนี่ยดูดิตัวสถานะทั้งนั้นเลย เผาไหม้กับกัดกร่อนนะ อ่ะติดกัดกร่อนไปสองตัวแล้วครับสำหรับทีมของเรา พลังจิตขึ้นหินตุ้ม ไม่ต้องได้ skill กันละใบพลังงานไปแบบคิงแต่ว่าใบได้แค่ลูกเดียว แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงไป เพิ่มเกาะให้ทีมครับผม ดาร์คชัยต่อยธรรมดาไปครับ อืมตีธรรมดามาครับผมรอบที่สองยังยังอีกนะ เข้าสู่รอบที่สองแล้วรัวแขนอลหม่านเด็ก stun ไปที เด็ก stun ไปได้ครับรอบนี้เอ้ยยังชิวกว่ารอบที่แล้วนะ ตีธรรมดาไปครับบอลทอง หน้ากากหวานก็ตีธรรมดาไป
ゴーストタウンの化け物。
สาหร่าย ulti มาอีกรอบครับ
いい響きじゃんか。
ติดกัดก่อนไปเหมือนเดิมครับสำหรับเด็กเกียริวกีตีธรรมดาไป อ่ะต่างคนต่างตีธรรมดานะ บอลทองอันติมาครับ ติดบทขยี้ไปสองตัว เข้าสู่รอบที่สามแล้วรัวแขนอลหม่านครับสำหรับเด็กตึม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  ติดบทขยี้ไปครับ
形状記憶玉金。
บอลทองอันติไปต่ออีก หน้ากากหวานตีธรรมดาไป
ゴーストタウンの化け物。
สาหร่ายอันติมาอีกแล้วอือหือ
いい響きじゃんか。
หายไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นสาหร่าย เข้าสู่รอบที่สี่รัวแขนอลหม่านไปครับ ยังจะมีก่ออีกนะ
形状記憶玉金。
บอลทองอันตีไป ยังไม่เก็บสาหร่ายครับผมหน้ากากหวานตีธรรมดาไปเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคต่อไปก็เป็นการตีบอสนะครับแต่ว่าวันแรก ตีบอสไม่ได้ <laughs> โอเควันแรกตีบอสไม่ได้อ่ะ อ่ะก็ ยังไงดีก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับขายที่ สี่สิบ บาทนะครับคือผมอยากเอาไปตีบอสเหมือนกันเนี่ยเป็นเซตตีบอสมาละหน้ากากหวานบีสคิงอะไรแบบเนี้ย
獣王獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
ไว้ combo กันนะอ่ะ แล้วก็ยังมีนักมายากลนะครับผมมี
喜ん。かえって混乱を招くだけだ。
บาคุซันเออเท่อยู่นะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขายที่สี่สิบ บาทนะครับผม พลังหกแสนขายสี่สิบ บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับโอเคครับขอบคุณครับ